สวัสดีนะครับ วันนี้พอดีมีนัดกับ พี่นะครับ ในกลุ่ม จะมารีวิวจักรยาน เสือภูเขานะครับ129เพิ่งประกอบมาใหม่ เดี๋ยวเข้าไปดูกันนะครับ วันนี้นัดกับพี่ ไว้นะครับ ที่บันแตง เดี๋ยวเราจะมารีวิวจักรยานกันนะครับ สวัสดีครับวันนี้มีนัดรีวิวจักรยานคันใหม่นะครับ ประกอบมาใหม่129ครับ เสือภูเขา <laughs> เดี๋ยวนี้เราจะมี ผู้เชี่ยวชาญนะครับชอเป้ไปสัมภาษณ์หน่อยครับ มีเริ่มจากเฟรมก่อนเลยครับวันนี้เราสัมภาษณ์สดเลย
เฟรมคาร์บอนหรือมีเนียมครับผม
เป็นอลู
อาลูนะครับผม
เป็นอลูเนาะ อันนี้ยี่ห้อ Specialized นะครับ
นี่นะครับ
ชื่อว่ารุ่นอะไรครับ
Epic Epic
Epic นะครับ
5ตามตำนาน
ก็เป็นเฟรมอลูเหรอครับเนี่ย
อลูครับเป็นอลูครับ
อ๋อ อันนี้ไซส์อะไรครับ
ไซส์ S ครับ
ไซส์
ตัวเล็ก
S ต่อไปเรามาดูชุดขับ โอ้เดี๋ยวตอนนี้สะดุด ตาอยู่ที่เบรกนี่ครับ ในช่างเป้มารีวิวเบรกอะไรเนี่ย
เด็กงาน
สวยมากเลย
CNC ธรรมดานี่แหละครับ
โอ้สวยนะ
ราคาถูกราคาถูกแต่คุณภาพเยี่ยม
โอ้สวยสวยสวย
สวยมากครับผม
เบรก ดิสเบรกสวยมากเลย นี่ประกอบเองนะครับ เนี่ย
ประกอบเองครับ
นี่พี่สาครับพี่ใหญ่ของเรานี่ประกอบเองนะครับ เนี่ยไม่ธรรมดา มาดูฝั่งนี้หน่อยครับ โอ้โหอาจารย์
เล่นเล่นสนุกสนุก
ดูชุดขับดูชุดขับ
ครับก็เดียวเล่นะครับธรรมดาธรรมดาเลยครับ
ชุดขับ โอ้โห
M6 100หรือเปล่า
ครับ
เน้นมันครับไม่
จาน
เน้นแพง
นี่จานหน้าจานหน้า วันนี้เรามาดูโชคดีกว่าโชค
เป็นโช้คมือสองครับซื้อจากเพื่อนๆมานะ
ครับนี่ได้จากเพื่อนมาฟล็อกนะครับ
ก็ พอได้อารมณ์นิดหน่อย
ได้ลมนิดหน่อยนี่เบรก
นี่ครับชุดเดียวกันครับ
ชุดเดียวกันสวยมากเลยนะครับ
งาน CNC ธรรมดาครับผมปรับได้
ปรับเนินปรับ
ครับ
ปรับกลางออก
กลางออก
อ๋อ
เข้า
นี่นะครับ อ้าวมาดูล้อ
ล้อเป็นล้อประกอบครับ
กระยาง ล้อประกอบ
ของมาวิก
กรอบขอบของมาวิกนะครับ ล้อประกอบขอบของมาวิกนี่มาวิก
โชยาง
อ่านตรงนี้ตรงนี้หน่อย
ยางโชยาง เขายาง
อ๋อนี่ ล้อ29นะครับของมาวิกยางของอะไรเอ่ย
ยางก็ครับ
ความลื่น
เพื่อนบ้านเรานี่แหละครับ
ล้อ
ครับ
ดูความลื่นของล้อครับปิ้วปิ้วเลยครับ
เอาดูเสียงโม่หลังหน่อยครับโม่หลังเสียงดังเป็นยังไง
โม่หลังนะครับ
ไม่ดังครับ
โอ้
เอาไว้แอบ
นิ่มนวลนุ่มนวลนุ่มนวล
เอาไว้ซุ่มอยู่ข้างหลังครับ
<laughs> แอบอยู่ข้างหลังได้ครับผมอย่ามาอยู่ข้างหน้านะครับ
ครับครับครับ นี่ครับยอดเยี่ยมไปเลยนะครับ
30อ่ะ
ใช่กันครับ 29.9อะไรเขานั่นแหละ
โอ้ 29.9ของผมมันแกน24 24สแลมรุ่นเก่าไงสแลมตัวเก่า
ครั้งแรกเลยสั่งลูกปืนมาแก24
นะ ใช่อะไร ใส่กระโหลกเนี่ย
นี่สเปรย์ของแท้ต้องเป็นอย่างนี้นะครับนี่ของแท้ต้องแตกลายแบบนี้นะครับนี่คือสเปรย์ของแท้นะครับต้องแตกลายอย่างนี้นี่อย่างนี้เลยนะครับ
ห้าดอก
ใช่ครับ Specialized E5 ของผมก็เป็นอย่างนี้นะครับ นี่ครับของแท้ต้องมีลายอย่างนี้ครับลายแตก <laughs> หลังจากเมื่อกี้รีวิวไปแล้วเรามาดูว่าขี่ดีไม่ดี ครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าปั่นดีไม่ดีแค่ไหนนะครับ เสือภูเขา Specialized EPIC นะครับ ปั่นเร็วมากครับตามถ่ายแทบไม่ทันเลย ฉายาตอนนี้พี่แป๊ะตั้งให้แล้วนะครับ เสือสารเจ้าสมุทร นี่